คลิปนี้ก็จะพามาผ่าน raid บอสไฮด้าระดับชั้นที่ เจ็ด ด้วยทีมตัวฟรีแบบ auto แล้วก็ตัวละครไม่เจาะรู กลยุทธ์ก็คือใช้ตัวกันอัมพาตอย่างเจ้าวิกตอเรีย กันพิษลูซี่ แล้วก็ใช้ตัว mechanic พิเศษอย่างเจ้าอสุรานะครับเพื่อล็อกหัวกลาง จะมี dealer แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวฟรีคือยูริที่สามารถโจมตีเวทแบบเจาะเกราะได้ แล้วก็ถ้าเกิดตัวไม่ฟรีนะครับจะเป็นเจ้าปาสคาลที่เป็นตัว damage เวทแบบเจาะเกราะเช่นกัน line up ทีมตัวฟรีที่ไม่ได้เจาะรูนะครับก็จะเป็น damage หลักอยู่ข้างหลังนะครับอย่างเจ้า ยูรินะ อุปกรณ์สำหรับผ่านชั้น เจ็ด นะครับก็คือแค่ ห้า ดาวนะครับที่เป็นเซต critical นะครับบวก สิบสอง ก็เพียงพอนะ ชิ้นอาวุธจะเป็นอัตรา cri แล้วก็ตัวที่เป็นเกราะจะเป็นพลังโจมตีทั้งหมด ให้ได้พลังโจมตีประมาณ สองพัน นะครับแล้วก็ทำอัตรา cri ให้สูงที่สุด ทุกตัวละครที่ใช้จะเป็นตัว หก ดาวบวก ห้า แล้วก็จะมีตัวที่เป็นดาวฟ้านะครับ สี่ สอง ขึ้นไป วิกตอเรียนำมาใช้ต้านอัมพาต แล้วก็จะมีการตีหัวกลางนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณ damage เวทแล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเจ้ายูริ ตัวนี้นำมาใช้แค่เพื่อเพิ่ม buff กับ debuff นะครับเลยใช้เป็นเซตบล็อกนะแล้วก็ชิ้นอาวุธจะเป็น เอช พี ส่วนชิ้นอุปกรณ์ป้องกันจะเป็นอัตราบล็อก สำคัญคือพลังป้องกันนะครับคิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดร้อย แล้วก็ เอช พี ประมาณ ห้าพัน หกพัน ลูซี่จะใช้แค่การต้านพิษนะครับอุปกรณ์ก็ ห้า ดาวนะอันนี้จะเป็นเซตป้องกันทั้งหมดนะครับ จริงๆค่าพลังป้องกันประมาณ เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ เอช พี ประมาณ ห้าพัน ก็คิดว่ายืนไหวแล้ว ส่วนเจ้าอีวานไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับมาใช้ในการกางโล่ล้วนๆนะแล้วก็อุปกรณ์ผมใส่แค่ สอง ชิ้นนะครับเป็นเซตพลังป้องกัน เพื่อให้ดูว่าสามารถยืนได้นะครับไม่จำเป็นต้องเจาะ ตัวสุดท้ายสำคัญมากๆก็คือเจ้าอสุรานะครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้ท่านี้นะในการตีหัวกลางเพราะว่าไฮด้าจะมี สาม หัวหัวซ้ายหัวขวาเราจะตีไม่เข้าแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดมันแปะตัวนี้ได้นะครับจะทำให้ทั้งทีมนะครับล็อกเป้าที่หัวเดียวกัน โดยมุ่งมั่นโจมตี แต่ก่อนจะทำอย่างนั้นได้นะครับจำเป็นจะต้องมีค่าตัวที่เป็นจุดอ่อนนะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมี passive นะครับเพิ่มจุดอ่อนให้กับตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำเป็นจะต้องใช้เซตที่ได้มาจากการฟาร์มมังกรนะครับก็คือเซตโจมตีจุดอ่อนนั่นเอง จะได้จากเซต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่เป็นอาวุธนะครับให้เลือกมาเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะอัพบวก สิบสองเนี่ยจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเป็น สามสิบห้า เมื่อบวกกับ passive จะเป็นเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเกราะจะเป็นอัตราบล็อกนะครับ อุปกรณ์ ห้า ดาวบวก สิบสอง นะครับแล้วก็มีป้องกันประมาณ เจ็ดร้อย เอช พี ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยจะยืนไหวพอดีนะครับในระดับชั้นที่ เจ็ด มาดูลักษณะพิเศษของหัวไฮด้านะครับก็คือ สอง หัวเนี้ยมันจะมี เอช พี สิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็เวลาตีตีเข้า หนึ่ง หรือ สอง ไฮด้าหัวหลักจะมีความสามารถในการต้านกายภาพนะครับถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวโจมตีเวทอย่างเจ้ายูริหรือว่าปลาสคาว เจ้าตัวนี้เวลาใกล้ตายเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มทั้งพลังป้องกันและก็พลังโจมตี มีการเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก turn นะครับ และเป็นบอสที่มีค่าพลังป้องกันสูงมากในบรรดาบอส สาม ตัว Mechanic ในการเจอครั้งแรกนะครับ ก็คือระดับการจอง skill จะเริ่มจากตัวที่เป็นโล่ของอีวาน แล้วก็จะมีล็อกเป้านะครับของเจ้าอสุรา อันนี้จะสามารถลดพลังป้องกันบอสได้ด้วยนะ แล้วก็อันที่สามนะครับจะเป็นท่านี้ของเจ้าวิกตอเรีย เพื่อใช้ในการเพิ่ม damage เวทที่เจ้าหัวกลางจะได้รับนะครับ ก็คือหลังจากที่เจ้าอสุราปล่อยท่านี้ไปแล้วอะทุกตัวจะโจมตีท่าเดี่ยวนะครับ เข้าหัวกลางหมดเลย ฉะนั้นจำเป็นจะต้องเปิดด้วยท่านี้เสมอนะครับของอสุราท่านี้ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับจะเป็น สี่ ห้า หก นะ สี่ ห้า หก จะแนะนำเป็นท่านี้ของวิกตอเรียนะครับ ในการ buff ให้ทีมเพิ่มพลังโจมตีเวท จากนั้นนะครับจะเป็นท่าล่างของเจ้ายูรินะครับ ท่านี้จะเป็นการ buff เพิ่มปริมาณความเสียหายเวท จะเป็นคนละอย่างกับของวิกตอเรียนะ ก็คือได้ทั้งเสริมพลังโจมตีเวทให้กับยูริ แล้วก็ท่านี้ใช้ไปก่อนนะครับ จะเป็นการเสริมปริมาณความเสียหายเวท แล้วก็ปิดด้วยท่านี้นะครับที่เป็นท่าเจาะเกราะ ทวนอีกครั้งสำหรับลำดับการใช้ skill ของการจัดการครั้งแรกก็คือโล่อสุราล่าง วิกตอเรียล่าง แล้วก็ไปวิกตอเรียบน ยูริล่าง ยูริบน หน้าตาของการ set skill แบบ auto นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวออกมันก่อน โลอีวาน อสุราล่าง วิกตอเรียล่าง วิกตอเรียบน ยูริล่าง แล้วก็ยูริบนนะครับ ไปเลย กลางโล่ แล้วก็เจ้าอสุราที่มีอัตราโจมตีอ่อนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะตีเข้าหัวกลางด้วยท่าล่าง เห็นไหมถ้าเกิดตีปกติมันจะเข้าหัวซ้ายหัวขวา อ่าเรียบร้อยนะครับ พอเล็งเป้าปุ๊บหลังจากนี้ทุก damage ที่เป็นเป้าเดี่ยวจะเข้าหัวกลาง วิกตอเรียล่างนะครับ
เอากระสุนไปกินหน่อยเป็นไง
เพื่อแปะเพิ่ม damage เวท แล้วก็ลดป้องกัน จากนั้นท่าบนนะครับ จะเป็นท่า buff โจมตีเวท ให้กับเจ้ายูริ
กองโจรสลัด ตามฉันมาได้เลย
แล้วก็ยูริท่าล่างนะครับ โจมตีเข้าหัวกลาง พร้อมกับเพิ่มปริมาณเวทให้กับตัวเอง
พลังเยอะนะ
ครั้งแรกนะครับ จะ critical ประมาณ สี่พันหนึ่ง
งั้นก็แบ่งไว้ให้ฉัน
แต่ณตอนนี้นะครับ buff ทุกอย่างจะไปลงที่เจ้ายูริ แล้วก็ลงได้ท่าบนที่เป็นท่าเจาะเกราะ ก็จะเป็นการปิดท้าย phase แรก
เฮ้ย
เรียบร้อยนะครับ critical หมื่นกว่านะ จบ phase ที่หนึ่งนะครับ เลือดลดเกินครึ่งหลอด แล้วก็วน loop นะครับเหมือนเดิม
เอากระสุนไปกินหน่อยเป็นไงฮะ
อันนี้ buff ตัวที่เป็นล็อกเป้าของเจ้าอสุรายังอยู่นะ ก็เลยเปิดด้วยท่าของวิกตอเรียได้ แล้วก็อสุรานะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill จะมี passive พิเศษก็คือว่าสร้างโล่ให้ตัวเองได้นะ แล้วก็ passive เจ้าวิกตอเรียมันจะทำให้แถวหลังคือเจ้ายูริต้านกายภาพด้วย โล่เรียบร้อยนะครับ พอโล่ของอีวานมาก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตายนะ แล้วก็ จริงๆก็คือไม่ต้องถึงมือของยูริก็ได้
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
ก็จะจบนะครับ auto ได้ ทีนี้ไปดูชั้นที่แปดกันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดใช้ mechanic เดิมนะ มันจะยืนไม่ไหว จริงๆก็อาจจะยืนไหวนะครับ ถ้าเกิดอัพของนิดนึงอ่ะเป็นสักหกดาวบวกสิบห้าเงี้ย เจ้าสุราเนี่ยก็จะมี เอช พี น้อยหน่อย เจ้ายูรินะครับก็จะมี เอช พี เพิ่มขึ้นอีกหน่อย ถ้าเกิดสามารถใช้ของอุปกรณ์ที่เป็นหกดาวบวกสิบห้า แล้วก็ได้พลังโจมตีเวทเพียงพอที่จะจบภายในสอง phase เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ผมเจาะอีวานเป็นสี่รูนะ ถ้าเกิดใส่อุปกรณ์ครบนะครับ โล่ก็จะหนาขึ้น แต่จะให้ดูนะครับว่าในสภาพเดิมจะไม่สามารถจบชั้นที่แปดได้ สาม skill แรกเหมือนเดิมนะครับ โล่อีวาน ล็อกเป้าของอสุรา แล้วก็แปะเพิ่ม damage เวทของเจ้าวิกตอเรีย
ทีนี้ก็ ตายซะ เฮ้ย เอากระสุนไปกินหน่อยเป็นไง
skill ถัดมาก็จะเป็นวิกตอเรียบนนะครับ ยูริล่าง ยูริบน
กองโจรสลัดตามฉันมาได้เลย พลังเยอะนักเหรอ งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
น่าจะเห็นได้ว่านะครับ damage พอจบ phase นะครับ จะไม่ถึงครึ่งนะ มันเลยไม่พอนะครับ ที่จะยืนไปถึง loop ที่สามได้ นี่พอเริ่ม loop ที่สองนะครับ ก็คือเราจะต้องแวะมา heal สักทีหนึ่ง แล้วก็จะไปที่กลางโลกของอีวานได้พอดี
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
แล้วก็สุราวิกตอเรีย
ทีนี้ก็ ตายซะ เอากระสุนไปกินหน่อยเป็นไง
วิกตอเรียบน ยูริล่าง ยูริบน เห็นไหมยูริจะตายแล้ว อาสุราด้วย เห็นไหมก็คือจะไม่สามารถยืนทนได้ไหวนะครับ
หา
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับชั้นที่แปด การฟาร์มแบบ auto ในชั้นที่ เจ็ด ขึ้นไปของไฮด้าได้นะครับ สามารถทำให้คุณหาอุปกรณ์ที่เป็นเซต end game ได้ในระดับ หก ดาว ก็คือจะประกอบไปด้วย สาม เซตนี้นะครับ เซตแรกจะเป็นผู้ล้างแค้นจะเพิ่มปริมาณเสียหายต่อบอสนะครับ ก็คือเอาไว้ตีพวกบอสอย่างมังกร หรือว่าปีศาจวัวชั้นสูงๆขึ้นไปรวมถึงเจ้าตัวไฮด้าเองนะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นหมอผี อันนี้ก็คือเพิ่มผลเข้าเป้า อัตราปรับใช้ผลก็คือพวกที่เป็นประเภท debuff ทั้งหลายนะครับของสายพวกที่แปะอย่างเช่นแปะ death อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันสุดท้ายจะเป็นการต้านทานผลนะครับ คุ้มกันการเคลื่อนไหวนะ ก็คือพวกที่เป็น ซี ซี ทั้งหลายนะครับ จริงๆชั้นที่ แปด สามารถผ่านได้แบบฝืนๆนะครับ แต่อาจจะ auto ไม่ได้ก่อนตอนที่บอกนะ ก็คือใส่อุปกรณ์ให้เป็น หก ดาวบวก สิบห้า แล้วก็อย่างอีวานอย่างเงี้ยก็คือต้องการโล่อาจจะเป็น สี่ ชิ้น ซึ่งถ้าเกิดได้ปาสคาวมาก็จะง่ายหน่อย แล้วก็การมีปาสคาวนะครับ คิดว่าจะทำให้จบ สอง loop ง่ายกว่าเจ้ายูริ ก็อาจจะจบไปที่ชั้นที่ เก้า ชั้นที่ สิบ ได้ ก็เดี๋ยวตอนที่หลังที่ได้ปาสคาวมานะครับ boost เต็มที่เดี๋ยวจะทำให้ดูชั้นอื่นๆต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ